อืม เฮ้ย
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along?
สวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะมื้อนี้นัดได้อ่าน้ำปลาร้าซั่วข้าวปุ้นจ้ะพี่น้องจ้าน้ำปลาร้าในสูตรสไตล์ของนัดเนาะค่ะ <laughs> แบบเลิกงานมาเมื่อยๆค่ะพี่น้องจ้าอยากกินเอียงแบบซ่วงๆเนาะค่ะเอ้าซ่อนทิ่มตาซะล่ะพี่น้องจ้าเบิ่งใส่กระเทียมดองเนาะค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะกินกับนัดก่อนอื่นก็ต้องห้วยพริกผงเนาะค่ะพี่น้องจ้า จ้ะ บักพริกอันนี้เผ็ดอยู่เด้อจ้ะนี่บักพริกอันนี้ สุดยอดเลย มาพี่น้องมานี่ยั่วยั่วพี่น้อง ขนมเส้น เส้นขนมจีนนี่เหนียวนุ่มเด้อจ้ะพี่น้องจ้า อืมสุดยอดเลย โอ้โห สีสันพี่น้อง น้ำปลาร้าใส่เห็ดผึ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเห็ดผึ่งเลือดจ้ะ มื้อนี้ขึ้นจะกินแบบนี้จ้ะพี่น้องจ้าเบิ่ง โอ้ย ยันดีดตา มาเด้อจ้ะ เพื่อสิได้กินน้ำก็แห้งเบิดล่ะสิได้ซดน้ำบ่หนอ <laughs> ซดน้ำจังหน่อย ซดน้ำเพราะมีแห้งก่อนพี่น้องมาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า อืม โอ้ยแซ่บพี่น้องแซ่บ สุดยอดเลย มาเด้อจ้ะมากิน ซั่วน้ำปลาร้าเห็ดผึ่งเลือดซาวข้าวปุ้นจ้ะพี่น้องมา ผักกะสิมีผักซี่จีน ทั่วแปรจ้ะพี่น้องที่น่าตำทั่วไปมื้อนั้นแล้วก็ขึ้นฉ่ายฝรั่งจ้ะพี่น้องมาเด้อจ้ะกินน้ำกัน โอ้ยแต่แซ่บคักพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้ออย่านั่งเบิ่งเด้อพี่น้องจ้าเบิ่ง อือหือ อืม ครับ อืม บ่ได้ใส่ตากับพ่อเนาะพี่น้อง หืม แซ่บ หมดทั่วมันแซ่บ ทั่วแปรจ้ะพี่น้อง เส้นดูดน้ำเบิดเพื่อจะได้กิน กระเทียมเจียวโอ้ย โอ้เพชรพี่น้องกระเทียมดองจ้ะโอ้ยจะเหม็นเนาะ ดอง แซ่บใส่กระเทียมดองแซ่บ ใส่หนามน้ำ ใบมะกรูดหอมๆ แจ่วผักซี่จีน เห็ดผึ้งเลือดที่น่าไปหาดนแล้วจ้ะก็เอามาต้มถนอมอาหารค่ะพี่น้องแล้วก็แช่สองฟิตไว้ยามอยากกันมาเฮ็ดใส่มื้อนี้ก็เลยก็อยากกินเมนูน้ำปลาร้าซาวข้าวปุ้นจ้ะใส่เห็ดผึ้งเลือด อืม แซ่บ ไม่รู้จ้ะ ผักอันนี้ก็แซ่บ อืม เฮ้ย มันตัว อืม เผ็ดพี่น้อง เทียมดอง แซ่บ หืม สุดยอด มันเด้อจ้ะ กินแบบปากเบาๆหิวแห้ง <coughs> มากินกระเทียมดองจ้ะพี่น้องจ้ะ เผ็ดคักบักพริก จ้าพี่น้องจ้านัดเพชรละจ้านัดเหลืออยู่หน่อยนึงค่ะพี่น้องจ้านัดสิไปเล่มต่อเนาะค่ะจังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้นัดในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัดโหลดลงค่ะสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ